สวัสดีค่ะ พบกับ Som_pjchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนองุ่นไร่องุ่นที่อำเภอเพนกันนะคะ ทางอำเภอเพนบ้านดอนแดงค่ะตำบลบ้านล่าค่ะ อ่าก็ ขี่รถมาไกลนะคะ คือแบบ เดี๋ยวเราไปชมองุ่นกันค่ะ ว่า มีอะไร ที่จะให้ตัดบ้าง แต่ คนสวนเพื่อน เจ้าของสวนยังไม่มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะคะว่า มีพันธุ์อะไรกันบ้าง ไปค่ะ ไปค่ะ คือพันธุ์นี้ก็คือเป็นพันธุ์สีแดงใช่ไหม แก้พวกโรคมะเร็ง อ่าโรคตับโรคอะไร อ่า มีประโยชน์มาก เลยค่ะ สีแดง สีเขียวก็จะเป็นสีเขียวฝั่งนี้นะคะทุกคน มาดูสีเขียวนะคะทุกคน สีเขียว โอ้โห โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากใกล้ๆเลย ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก พันธุ์นี้ก็จะเป็นเหมือน จะให้ผิวพรรณ กระจ่างใสเปล่งปลั่ง ดูดีมีออร่า กินแล้วก็บำรุง อ่า อ่า เรื่อง ภายในเรานะคะ ก็จะดีมาก ตรงนี้ เดี๋ยวรอเจ้าของสวนมาอธิบายให้ฟังว่าต้องตัดแบบไหน มันเป็นองุ่นพันธุ์ไว้ มะระกานะคะองุ่น ไร่แสงตะวันค่ะคน แล้วก็จะมีองุ่น องุ่นพันธุ์ เฟปซี่เลสนะคะคนเฟปซี่เลส แต่มันยังไม่เป็นหมากมันยังไม่เป็นหมากเลยเนี่ยยังไม่เป็นหมากเลยค่ะทุกคน ไม่เป็นหมากเลย ลูกเล็กๆเองมาดูใกล้เร็วลูกเล็กๆเอง ลูกเล็กๆเองทุกคน นี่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  อยู่ตรงนี้พวงนี้โคตรพวงใหญ่เลยทุกคนเนี่ยนี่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  ชิมได้ไหมเนี่ย กินพวงนี้จังไงมันไอเบลพวกนี้มันคือจังวะคือจังกัน อันสองหน้าได้ไหม อือโอ้โหพวงใหญ่มากเลยโอ้พวงใหญ่นะคะทุกคน พวงใหญ่มาก พวงใหญ่มาก อือหือ มาลูกไหม ตัด <coughs> เดี๋ยวเราไปตัดกันนะคะ ตัดองุ่นกันค่ะว่ามีพันธุ์อะไร ได้ค่ะ
นี่
ใช่ไหม
นี่แล้วก็อันนี้ได้จ้ะ
เดี๋ยวเรามาดู
เอาไหม
เนี่ยพี่พูดอย่างนี้แต่ว่าพี่ไม่ค่อยรู้หมดเพราะให้น้ำปลูกอะไรอย่างนี้แบบลง
อ่ะทางนู้นตัดได้ไหมคะ
อันถ้ามันมีลูกสุกก็ตัดได้จ้ะน้อง
เลย
อันน้องผู้หญิงมาจับต้นนี้ก็ได้จ้ะ
ไม่ได้ซี
มาแล้วมาแล้ว
นี่
ไม่ได้
อันนี้ตัดได้ใช่ไหมคะ
น้องเอามือหนึ่งประคองมือหนึ่ง
สนาม
ประคอง
นี่มันอยู่ตรงนี้มั้ยหรือเปล่า
ประคองตรงตรงข้างล่างมัน
อืมนี่
อ่า
ใช่ไหมคะ
สวย
มือประคองมาแต่เห็นไหมกิ่งอ่ะมันจะโดนกิ่งไอ้ถ้าไม่ได้ก็กรรไกรกับพี่นะจ๊ะเอากรรไกรนี้มา
แล้วก็ตัด ควร
นี่เผื่อมันไม่เข้า นั่นแหละนี่ตรงนั้นเลยจ้ะ
เอ้
มันมัน
ยลาปีครับ
มันจะเปรี้ยวๆอมอมหวานอยู่แล้วจ้ะถ้ามันไม่เค็มมากซิมเลยน้อง
ใช่นะ
อร่อยอยู่
มันจากไหนมันก็กินได้จ้ะมันไม่ได้เอาทิมไปกินก็แก้วได้
สาตาลอน ไม่ได้
อืมอร่อย
อืมตัดได้แล้ว
พี่เมียวเหรอ เอามาอีกแล้ว
อืม อืมอืม
อะไรคะ
แย่งแย่งแย่ง
เออประคองเลย
บอกเปิ้ลพูดเลย
ชิมดูนะคะมาดูมา
เบิ้งไอ้อัน
อันนี้โน
ชิมดูกันค่ะว่า
จิ้มถือหน่วยมัน
อร่อยไหม
ว่าอันนี้น้องนั่งมาถ่ายรูปเลยจ้ะ
เอ้า
อืมชิม
ได้ไหมน้องได้
นะครับ
ดูกันค่ะทุกคนสดๆจากต้นนะคะ
นี่เพิ่นมาเรียนดูคือกันนะเพราะว่าเพิ่นก็เมาไปลืงก่อนไปแล้ว
อ ม อืม อร่อยมากเลย
มาเลย
โอ้อันนี้คือ
น้องเดี๋ยวพี่เบิ้งให้ถ้ามันกันไกลก็ได้เอาอีกกันไกลหนึ่งจ้ะ
มาดามมาดาม มาดามอืมมาตัด
ส้มเอากันไกลมาดู
เลยถ่ายรูปให้ดิ
ไปถ่ายรูปน้ำสีเขียวเอา อันสีเขียวไฟก็อยากได้แน่นอน
เออที่ตัด
สีเขียวนี้คือตัดได้ยังคะ
แต่ว่ามันมีพันธุ์ญี่ปุ่นอยู่ข้างล่างอีกนะช่อช่อใหญ่ๆนะ
สีเขียวยังตัดไม่ได้
สีเขียวยังตัดไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่เพราะว่าคนตัดไปหมดแล้วนี่เด้มันจะมีพันธุ์
ยังไม่เหลือง
อยาก
เปรี้ยวอมหวานนั่นโลละสองร้อยอยู่ข้างล่างนะช่อใหญ่ๆ
อยากได้สีเขียวมากเลยอ่ะ
พันธุ์ญี่ปุ่นนะ ไปดูไปดูได้นะน้องไปถ่ายได้นะคะพันธุ์ข้างล่าง
ค่ะ ทางข้างล่างญี่ปุ่นเหรอคะตรงไหนคะ
ใช่พันธุ์ตรงนั้นก็มีนะตรงนั้นก็มีมุมนู้นแต่ยังไม่ถูกกระตารับการอ่ะก็มี
ตรงนั้นเหรอคะ ตัดได้ยังคะน่ะคะ
ยังไม่ได้แต่ต้องจอง เพราะว่ามันมีน้อยมันต้องรออีกประมาณเดือนกว่านึง
พันธุ์อะไรนะคะ
มันมีชื่อป้ายอยู่จ้ะน้องสตาร์รับการอ่ะมันจะมี น้อง อัน น้องจิ้มเราก็ได้ว่าน้องสิแก่ได้กันเพราะว่ามันมีอันไหนที่มันสมเกียรติ เพราะว่าจะมองมันไว้เราจะกินนี่นี่ได้เยอะ เพราะว่ามันจะกินร้านไทย
มาดูกันค่ะองุ่นพันธุ์สกาลอตต้านะคะ ทุกคนมาชิมดูกันค่ะว่าเป็นยังไง มันจะอร่อยไหม เขาบอกว่ายังตัดไม่ได้นะคะ ต้องจองค่ะ ต้องจองล่วงหน้า อือหือ มันจะออก เปรี้ยวๆ เปรี้ยวหวานนิดนึง ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนก็แบบ ชิมดู ลูกก่อนนะคะ ลูกสีออก แดงๆนิดนึง อือหือ ลองชิมดูไหม อันนี้ก็ สวยนะคะทุกคน ถูกมาก พวงใหญ่มาก พวงใหญ่มาก อือหือ อือหือ เปรี้ยวมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ สีเขียว พันธุ์หนึ่งนะคะสีเขียว นายมามาลากานะคะทุกคน มาชิมดูกันค่ะว่าเป็นไง ชิมค่ะ ชิมดูนะคะ อือหือ หือเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากเลย อือหือลูกใหญ่มาก ลูกนี้ลูกใหญ่มากทุกคน ดูสิ นี่ลูกใหญ่มาก อือหือ หวาน หวานมาก หวานมาก อือหือ เดี๋ยวเราไปชิมอีกพันหนึ่งนะคะองุ่น อ่า องุ่นอะไรนะ เฟมซีเรส เฟมซีเรสนะคะองุ่นเฟมซีเรสพันธุ์นี้นะคะ ชิมดูค่ะ มันจะเป็นลูกเล็กๆนะคะ อือหืออันนี้อร่อยนะ อันนี้หวาน อันนี้อร่อยมาก พันธุ์นี้อร่อยมาก อือหือ เออคนคนที่อยากมานะคะ ก็คือได้แค่นี้ค่ะ คนที่ไม่อยากมา <laughs> คือได้เต็มตะกร้าเลยนะคะทุกคน ก็คือ ยังตัดไม่ได้เลยค่ะทุกคน นี่นี่นี่เรามาตัดอันนี้เอากันไกลจากไกลใส่ไอเบลไกลมาทางนี้
ได้เบล ทำได้ละ
นี่นี่เราจะมาตัดตรงนี้กันสนใจไหม มันตัดตรงนี้กันนะคะ
อันนี้ก็ได้นี่นี่ แซ่บอยู่นี่ กินอิ่มกันค่อยไป
นี่ไงได้แล้ว คนได้แล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ
อันนี้ออกส้ม เรียกว่าอันนี้ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหมอันนี้นะ
นี่ชิมดู
ชิมดูซิ ว่า อือหือ
ได้แล้ว
อันนี้พวงนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดพวงนี้กันค่ะ อือหือ แล้วก็ เราพวงนี้กันนะคะคุณ อันนี้เหรอ
ใช่
นี่ก็สวยอันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย
อืม
อือหือเอาตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้ละกัน อ๋อ
ฝั่งนี้ก็ได้นะเนี่ย
อันนี้ตรงนี้ก็ได้เหรอ
ค่ะ
อือหือ
อุ้ยเฮีย
ถ่ายรูป แล้ว อ่า เราก็ชัวร์ชมชมสวนองุ่น เสร็จแล้วนะคะ รู้ว่าพันธุ์อะไร พันธุ์อะไร แต่ว่าวันนี้เจ้าของสวนไม่อยู่นะคะทุกคนก็แบบ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ แต่ก็พาชมสวนก็ทัวร์หมดทุก สายพันธุ์ แล้วก็พาตัดพาอะไรนะคะ ตัดได้คือมีพันธุ์เดียวนะคะ ทุกคนพันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์ อะไรวะ อ่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ว่าจะให้ไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปรีวิวที่ไหน ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จากนี้รอนานก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวายรู้ดีแต่ยังน้อยใจ เพราะฉันเป็นคนเดียวที่รอ